แบบประเมินผลกระทบของโรคถุงลมโป่งพองที่มีผลต่อความสุขและการใช้ชีวิตของท่าน เพื่อช่วยในการปรับปรุงการดูแลรักษาที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ท่าน ขอให้ท่านให้คะแนนตั้งแต่ 0 ถึง 5 ถ้าไม่มีอาการเลยให้กด 0 ถ้ามีอาการรุนแรงมากให้กด 5 อาการไอ ไม่ไอเลย กด 0 ถ้าไอตลอดเวลา กด 5 เสมหะในคอ ไม่มีเสมหะเลย กด 0 ถ้ามีเสมหะมาก กด 5 อาการแน่นหน้าอก ไม่มีอาการ กด 0 ถ้ามีอาการมาก กด 5 เหนื่อยเวลาเดินขึ้นเนินหรือขึ้นบันได ไม่มีอาการ กด 0 ถ้าเหนื่อยมาก กด 5 เหนื่อยเวลาทำกิจกรรมต่างๆ ไม่มีอาการ กด 0 ถ้าเหนื่อยมาก กด 5 ความมั่นใจที่จะออกไปนอกบ้าน มีความมั่นใจมาก กด 0 ไม่มั่นใจเลย กด 5 การนอนหลับ นอนหลับสนิท กด 0 นอนไม่หลับ กด 5 ความกระฉับกระเฉง ความกระฉับกระเฉง กด 0 อ่อนเพลีย เหนื่อยล้ามาก กด 5 แบบประเมินความรู้สึกเหนื่อย ในการประกอบกิจกรรมในชีวิตประจำวัน เลือกว่ามีความเหนื่อยอยู่ในระดับใด เลือกเพียงข้อเดียว คุณไม่มีความรู้สึกเหนื่อยเลย แม้ต้องออกกำลังกายอย่างหนัก กด 0 คุณรู้สึกเหนื่อยเมื่อต้องเดินรีบๆ หรือเดินขึ้นที่สูงเล็กน้อยเท่านั้น กด 1 คุณเดินได้ช้ากว่าคนที่อายุใกล้เคียงกัน เนื่องจากเหนื่อย หรือต้องการหยุดเดินเพื่อพักหายใจเมื่อเดินอยู่ในบ้าน กด 2 คุณต้องพักหายใจหลังจากเดินได้เพียง 2-3 นาที กด 3 คุณเหนื่อยเกินกว่าที่จะออกจากบ้านได้ หรือเหนื่อยเมื่อต้องใส่เสื้อ หรือถอดเสื้อ กด 4